หลังจากนครเพงายเสียแก่จีนแล้ว ก็ได้มีการอพยพครั้งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่ง ลงมาทางทิศใต้และทางทิศตะวันตก ส่วนใหญ่มักเข้ามาตั้งอยู่ตามลุ่มแม่น้ำ ในเวลาต่อมาได้เกิดเมืองใหญ่ขึ้นถึงหกเมือง คือซีล่ง ม่งเส ล่างกง มุ่งซุย เอี้ยแซ และเท่งเสียง ทั้งหกเมืองต่างเป็นอิสระแก่กัน ประกอบกับในห้วงเวลานั้น กษัตริย์จีนกำลังเสื่อมโทรม แตกแยกออกเป็นสามก๊ก ก๊กของเล่าปี่อันมีขงเบ้งเป็นผู้นำ ได้เคยยกทัพมาปราบปรามนครอิสระของไทยได้สำเร็จ ซึ่งมีเบ้งเฮก เป็นหัวหน้า ชาวไทยกลุ่มนี้จึงต้องอพยพหนีภัยจากจีน ต่อมาเมื่อพ.ศ. แปดห้าศูนย์ พวกตาด พวกแรกที่เคยรุกรานจีนและชนชาติไทยมาก่อน ได้ยกกำลังเข้ารุกรานอาณาจักรจีนทางตอนเหนือ เมื่อตีได้แล้วก็ตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์ทางเหนือ มีปักกิ่งเป็นเมืองหลวง ส่วนอาณาจักรทางใต้ กษัตริย์เชื้อสายจีนก็ครองอยู่ที่เมืองน้ำกิง ทั้งสองฝ่ายได้รบราฆ่าฟันกันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ ทำให้เกิดการจลาจลไปทั่วอาณาจักรจีน ผลแห่งการจลาจลครั้งนั้น ทำให้นครอิสระทั้งหกของไทย คือ ซีล่ง ม่งเส ล่างกง มุ่งซุย เอียแซ และเท่งเสียง กลับคืนเป็นเอกราช นครม่งเสนับว่าเป็นนครสำคัญ เป็นนครที่ใหญ่กว่านครอื่นๆ และตั้งอยู่ต่ำกว่านครอื่นๆ จึงมีฐานะมั่นคงกว่านครอื่นๆ ประกอบกับมีกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถและเข้มแข็ง คือพระเจ้าสินุโล พระองค์ได้รวบรวมนครรัฐทั้งหกเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เรียกว่าอาณาจักรม่งเสหรือหนองแส จากนั้นพระองค์ได้วางระเบียบการปกครองอาณาจักรอย่างแน่นแฟ้น พระองค์ได้ดำเนินนโยบายผูกมิตรกับจีนเพื่อป้องกันการรุกราน เนื่องจากในระยะนั้นไทยกำลังอยู่ในห้วงเวลาสร้างตัวจนมีอำนาจ เป็นอาณาจักรใหญ่ที่มีอาณาเขตประชิดติดกับจีน ทางฝ่ายจีนเรียกอาณาจักรนี้ว่าอาณาจักรน่านเจ้า แม้ว่าอาณาจักรน่านเจ้าจะสิ้นรัชสมัยพระเจ้าสินุโลไปแล้วก็ตาม พระราชโอรสของพระองค์ ซึ่งสืบราชสมบัติต่อมาก็ทรงพระปรีชาสามารถ นั่นคือพระเจ้าพีล่อโกะ พระองค์ได้ทำให้อาณาจักรน่านเจ้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม อาณาเขตก็กว้างขวางมากขึ้นกว่าเก่า งานที่สำคัญของพระองค์อย่างหนึ่งก็คือ การรวบรวมนครไทยอิสระห้านครเข้าด้วยกัน และการเป็นสัมพันธไมตรีกับจีน ในสมัยนี้อาณาจักรน่านเจ้า ทิศเหนือจดมณฑลหุนหนำ ทิศใต้จดมณฑลยูนาน ทิศตะวันตกจดทิเบตและพม่า และทิศตะวันออกจดมณฑลกวางไส บรรดาอาณาจักรใกล้เคียงต่างพากันหวั่นเกรง และยอมอ่อนน้อมต่ออาณาจักรน่านเจ้าโดยทั่วหน้ากัน พระเจ้าพีล่อโกะอุปนิสัยเป็นนักรบจึงโปรดการสงคราม ปรากฏว่าครั้งหนึ่ง พระองค์เสด็จเป็นจอมทัพไปช่วยจีนรบกับชาวอาหรับที่มณฑลซินเกียง และพระองค์ได้รับชัยชนะอย่างงดงาม ทางกษัตริย์จีนถึงกับยกย่องให้สมญานามพระองค์ว่ายูนานอ๋อง พระองค์เป็นกษัตริย์ที่เห็นการไกล มีนโยบายในการแผ่อาณาเขตที่ฉลาดสุขุมคัมภีรภาพ วิธีการของพระองค์ก็คือ ส่งพระราชโอรสให้แยกย้ายกันไปตั้งบ้านเมืองขึ้นใหม่ทางทิศใต้ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่บริเวณหลวงพระบาง ตังเกีย สิบสองปันนา สิบสองจุไทย หัวพันทั้งห้าทั้งหก การต่อมาปรากฏว่าโอรสองค์หนึ่งชื่อพระเจ้าสิงหวัฒน์ได้ไปสร้างเมืองชื่อว่าโยนกนคร ขึ้นทางใต้ เมืองต่างๆของโอรสเหล่านี้ต่างก็เป็นอิสระแก่กัน เมื่อสิ้นสมัยของของพระเจ้าพีรอโก พศหนึ่งสองแปดเก้า พระเจ้าโกล่อฝงผู้เป็นราชโอรสได้ครองราชย์สืบต่อมา และได้ดำเนินนโยบายเป็นไมตรีกับจีนตลอดมา จนถึงพศหนึ่งสองเก้าสาม จึงมีสาเหตุขัดเคืองใจกันขึ้น มูลเหตุเนื่องจากว่าเจ้าเมืองหุนหนำได้แสดงความประพฤติดูหมิ่นพระองค์ พระองค์จึงขัดเคืองพระทัยถึงขั้นยกกองทัพไปตีได้เมืองหุนหนำ และหัวเมืองใหญ่น้อยอื่นๆอีกสามสิบสองหัวเมือง แม้ว่าทางฝ่ายจีนจะพยายามโจมตีกลับคืนหลายครั้งก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดฝ่ายจีนก็เข็ดขยาดและเลิกรบไปเอง ในขณะที่ไทยทำสงครามกับจีน ไทยก็ได้ทำการผูกมิตรกับทิเบต เพื่อหวังกำลังรบและเป็นการป้องกันอันตรายจากด้านทิเบต เมื่อสิ้นสมัยพระเจ้าโกล่อฝง ราชนัดดาคือเจ้าอ้ายเมืองสวง อีเหมาซุน ได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อมา มีเหตุการณ์ในตอนต้นรัชกาลคือไทยกับทิเบตเป็นไมตรีกัน และได้รวมกำลังกันไปตีแคว้นเสฉวนของจีน แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ในเวลาต่อมาทิเบตถูกลุกราน และได้ขอกำลังจากไทยไปช่วยหลายครั้ง จนฝ่ายไทยไม่พอใจ ประจวบกับในเวลาต่อมาทางจีนได้แต่งทูตมาขอเป็นไมตรีกับไทย เจ้าอ้ายเมืองสูงจึงคิดที่จะเป็นไมตรีกับจีน เมื่อทางทิเบตทราบก็ระแคะระคายเข้าก็ไม่พอใจ จึงคิดอุบายหักหลังไทย แต่ฝ่ายไทยไหวทัน จึงสวมรอยเข้าโจมตีทิเบตย่อยยับ ตีได้หัวเมืองทิเบตสิบหกแห่ง ทำให้ทิเบตเข็ดขยาดฝีมือของคนไทย นับแต่นั้นมา ในเวลาต่อมากษัตริย์น่านเจ้าสมัยหลังเริ่มอ่อนแอ และไม่มีนิสัยเป็นนักรบ ดังปรากฏในตามบันทึกของฝ่ายจีนว่า ในสมัยที่พระเจ้าฟ้าขึ้นครองราชย์เมื่อปีพศหนึ่งสี่สองศูนย์นั้น ได้มีพระราชสารไปถึงอาณาจักรจีนชวนให้เป็นไมตรีกัน ทางฝ่ายจีนก็ตกลง เพราะยังเกรงในฝีมือและความเข้มแข็งของไทยอยู่ แต่กระนั้นก็ไม่ละความพยายามที่จะหาโอกาสรุกรานอาณาจักรน่านเจ้า ปรากฏว่าพระเจ้าแผ่นดินจีนได้ส่งราชธิดาหงางฝ่า ให้มาอภิเษกสมรสกับพระเจ้าฟ้า เพื่อหาโอกาสรุกเลียบในเวลาต่อมา โดยได้พยายามผันแปรขนบธรรมเนียมประเพณีในราชสำนัก ให้มีแบบแผนไปทางจีนทีละน้อยทีละน้อย ดังนั้น ราษฎรน่านเจ้าก็พากันนิยมตาม จนในที่สุดอาณาจักรน่านเจ้าก็มีลักษณะคล้ายกับอาณาจักรจีน แม้ว่าสิ้นสมัยพระเจ้าฟ้า กษัตริย์น่านเจ้าองค์หลังๆ ก็คงปฏิบัติตามรอยเดิม ประชาชนชาวจีนก็เข้ามาปะปนอยู่ด้วยมากขึ้นมากขึ้น แม้กษัตริย์เองก็มีสายโลหิตจากทางจีนปะปนอยู่ด้วยแทบทุกองค์ จึงก่อให้เกิดความเสื่อมความอ่อนแอขึ้นภายใน มีการแย่งชิงราชสมบัติกันในบางครั้ง จนในที่สุดเกิดการแตกแยกในอาณาจักรน่านเจ้า ความเสื่อมได้ดำเนินต่อไปตามลำดับ จนถึงปีพ.ศ. หนึ่งแปดสองสาม ก็สิ้นสุดลงด้วยการโจมตีของกุบไลขาน กษัตริย์แห่งราชอาณาจักรจีน อาณาจักรน่านเจ้าก็ถึงการแตกดับลงในครั้งนั้น